ร้านอาหารว่าเป็นธุรกิจเสี่ยงสูงในไทยแล้ว ร้านกาแฟเสี่ยงตามมาอีก เครือข่ายแบรนด์กาแฟชื่อดังระดับโลกปลดพนักงาน เก้าร้อย คนปิดสาขาอีกกว่า สี่ร้อย สาขา ขายกาแฟแพงๆก็ยังอยู่ยากเลยนะครับสำหรับสตาร์บัคเนี่ยนะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย ร้านอาหารว่าเป็นธุรกิจเสี่ยงสูงในไทยแล้ว ร้านกาแฟเสี่ยงตามมาอีก เครือข่ายแบรนด์กาแฟชื่อดังระดับโลกปลดพนักงาน เก้าร้อย คนปิดสาขาอีกกว่า สี่ร้อย สาขา ขายกาแฟแพงๆก็ยังอยู่ยากเลยนะครับสำหรับสตาร์บัคเนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมครับ Starbucks Incorporation นั้นเป็นธุรกิจร้านกาแฟที่แบบมีเครือข่ายสาขาอยู่ทั่วโลกมากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นกาแฟระดับตำนานมานาน แล้วก็มีราคาที่แพงจนกระทั่งในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยเป็นร้านกาแฟที่หรูหราเลยนะครับสำหรับ Starbucks เนี่ยนะฮะได้ออกมาเปิดเผยโดยทางด้านของผู้บริหารระดับสูง ซี อี โอ ของเขาก็คือนายไบรอัน นิโคลนะครับไบรอัน นิโคลเนี่ยนะครับพูดถึงว่าตอนนี้ Starbucks เองพยายามปรับทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงหนึ่งปีที่มาเป็น ซี อี โอ คนใหม่ หนึ่งคือลดค่าใช้จ่าย สองคือควบคุมต้นทุน สามก็คือทำยังไงให้ความเป็นร้านกาแฟกลับมาเป็นบรรยากาศอารมณ์แบบเดิม เอ้า ไอ้แล้วที่เปิดมามันไม่ใช่ร้านกาแฟเลยครับ ใช่ แต่ร้านกาแฟกลายเป็นร้านอะไรรู้ไหมฮะ หนึ่งแก้วนั่งเก้าชั่วโมง กลายเป็นร้านแบบติวหนังสือ กลายเป็นโรงเรียนสอนหนังสือติวเตอร์ย่อยๆนะฮะ เนี่ยมันคือปัญหาและมันเจอทุกที่ด้วยนะครับ ก็กลายว่าต้นทุนเขาก็สูงถามที่รายได้ต่อบิลเปิดแต่ก็น้อยลงนะครับ ก็ทำให้ ซี อี โอ ของ Starbucks ในอเมริกานั้นตัดสินใจประกาศปลดพนักงาน เก้าร้อย คน และ เก้าร้อย คนเนี่ยนะฮะเยอะไหม เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพนักงานที่อยู่ในแผนกสนับสนุนลูกค้าและทำงานในสำนักงานของ Starbucks อืม ไม่ใช่เล่นๆนะฮะปลด เก้าร้อย เนี่ยนะครับหรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะและนอกจากนี้ครับ นอกจากการปลดพนักงานถึง เก้าร้อย คนแล้วเนี่ย ร้านกาแฟ Starbucks ในอเมริกาเนี่ยนะครับก็จะทยอยปิดสาขาลงด้วย จำนวนสาขาที่แม้ว่ามันจะไม่นิ่งแต่ว่าพอจะเห็นตัวเลขชัดๆและใกล้เคียงมากๆเลยเนี่ยนะฮะก็คือจะมีการปิดสาขา Starbucks ในอเมริกาทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสี่ แห่ง คือปัจจุบันเนี่ย สาขาของร้าน Starbucks ในอเมริกามีทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ สาขา ทีนี้ผู้บริหารเขาประเมินละว่าพอจบสิ้นปีงบประมาณเนี่ยนะฮะจะต้องเหลือแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย สาขาทั้งในแคนาดาและอเมริกาเรารวมเรียกกันว่าเป็นอเมริกาเหนือนะฮะโอ้ ถ้าปลายถ้าสิ้นงบประมาณเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย สาขา แล้วตอนนี้มีอยู่ แปดหมื่น เอ่อโทษ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ เท่ากับว่าจำนวนสาขาที่ต้องปิดก็คือ สี่ร้อยสามสิบสี่ สาขาเป็นอย่างน้อยนะครับนี่เท่ากับว่าการตัดสินใจทั้งปลดคนก็ดีลดจำนวนสาขาก็ดีเนี่ยถือว่าเป็นแผนปรับโครงสร้างของธุรกิจสตาร์บัคครั้งใหญ่ซึ่งใช้งบประมาณสูงนะครับพันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ ซี อี โอ คนนี้เขาบอกอย่างนี้ครับว่าที่จำเป็นต้องทำเนี่ยนะครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยเขาต้องการให้ ทั้งบรรยากาศสิ่งแวดล้อมภายในความเป็นร้านกาแฟของ สตาร์บัคส์ เนี่ยกลับมาให้เร็วที่สุดก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปไงว่าตอนนี้ร้านกาแฟ สตาร์บัคส์ เนี่ยคือซื้อหนึ่งแก้วนั่งกับ แปดถึงเก้า ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะแล้วก็กลายเป็นแบบร้านติวเข้มสอนหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่สังคม community การมานั่งจิบกาแฟพูดคุยกันหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้จำเป็นต้องปรับเพราะเขาก็เพิ่งเป็น ซี อี โอ มาได้แค่หนึ่งปีเท่านั้นเองนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับอีกจุดหนึ่งที่มันสะท้อนชัดเจนครับว่าก็ขายไม่ดีไง รายได้ในแง่ของยอดขายของ สตาร์บัคส์ ในอเมริกาเนี่ยตกติดต่อกันหกไตรมาสหรือเชื่อไหม ใช้ขาลงก็ได้นะรายได้ขาลงหกไตรมาสไตรมาสนึงก็สามเดือนเขาแล้วเท่ากับอะไรสิบแปดเดือนสิบแปดเดือนคือหนึ่งปีครึ่งหนึ่งปีครึ่งเนี่ยรายได้สุทธิในหนึ่งปีครึ่งของ สตาร์บัคส์ ในแง่ยอดขายนะฮะ ไม่ขึ้นเลยแม้แต่เดือนเดียว นั่นจะไปอยู่ได้ไงล่ะครับเนี่ยถูกไหมฮะนั้นตรงนี้เองครับก็เลยจำเป็นต้องมีการปลดแล้วก็ลดจำนวนทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจกาแฟในขณะนี้จริงๆไม่ใช่แค่ธุรกิจกาแฟทุกจะธุรกิจขณะนี้ได้รับผลกระทบจากกำลังซื้อที่มันอ่อนไหวอ่อนแอและไม่ฟื้นกันจริงๆนะครับแล้วก็เลยจะส่งผลไปให้ทางด้านของร้านต่างๆเนี่ยครับจำเป็นจะต้องตัดลดค่าใช้จ่ายเพื่อควบคุมต้นทุนกับสถานการณ์ตรงนี้ให้ไปรอดให้ได้ซึ่งก็จะไม่รู้เลยครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยรายได้ของแม้แต่เปิดร้านกาแฟอย่างเงี้ยจะกลับมาเมื่อไหร่อย่างไรกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับสำหรับกรณีของ Starbucks อันนี้ไม่ได้รวมหมายถึง Starbucks ในประเทศไทยนะฮะส่วน Starbucks ในประเทศไทยตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปครับว่าอาจจะรับผลกระทบไหมหรืออะไรยังไงนะครับก็ว่ากันต่อนะครับ